ครับ วันนี้อยู่ร้านอาหารนะคะ
ร้าน
อยู่ร้านส้มตำพันล้านนะคะ วันนี้ก็มาดูปลาคาร์ฟ
มาดูปลาคาร์ฟกันเด็กๆ อยู่ที่ส้มตำโคราชสาขา เขต สวนสัตว์นครราชสีมานะคะ เราก็มากินส้มตำพันล้าน กันนะคะ นึกถึงอดีตอ่ะทุกคน อ่ะพี่เวลาดูปลามีกี่ตัวนะอ่ะตรงตรงเดี๋ยวมันตกนะลูก มาหายายก็ได้เนี่ยตรงมาหายาย ตรงมาหายายเนี่ยมานั่งตรงนี้ ไปดูน้ำตกใช่ไหมเดี๋ยวไปดูน้ำตกใช่ไหม เออ เห็นไหมปลาน่ะปลาเยอะเลย ตรงเห็นปลาไหมครับไหนตรงน้องตรงดูชี้ปลาให้เขาดูสิไหนเรียกปลาปลา fish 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 ปลาไหนปลาอยู่ตรงไหนตรงชี้ดูสิอะไรชี้ปลาดิปลาอยู่ตรงไหน
อุ้ยปลาไข่ลุง ดูดิ
เห็นไหมคะ
เจอแล้ว นี่ปลาไข่ลุงอยู่นี่ นี่
เออไหนปลาสายลุงก็มี ปลาเสือ นี่มันมาหาเราแล้วตรง ตรงเห็นปลาไหม นี่ตรงตรงเมษาอย่าเล่นแต่โทรศัพท์ค่ะ
เดินสะดุดโทรศัพท์ตก
เออใช่ คนก็ตกโทรศัพท์ก็ตก ใช่ไหมตรงต้องเยี่ยมหน่อยเห็นปลาเห็นปลาเยี่ยมหน่อย
จมน้ำ
ค่ะ
ไม่มีใครช่วยมันลึกอะเนี่ย
อืม
ดูดิ
ลึกมากเลย ไม่มีใครช่วยนะครับ
โอ้
ตรงก็จะชะโงกไล่หลาย
ไหนปลาไข่ลุงอยู่ไหน
ไปดูน้ำตก ไปดูน้ำตกไหม ไปดูมันอยู่ฝั่งน้ำตกมีไหม
ไม่ค่อยมีแล้ว
มันอยู่ตรงน้ำตก มันอยู่ตรงน้ำตก ไหน
เขาก็เข้าใจเอาปลามาล่อเด็กน้อย
อืม